จดหมายเหตุกรุงศรี ใครที่รักการเที่ยวสวนสนุก คงรู้กันว่าทุกวันนี้ในเมืองไทยมีสวนสนุกหลายแห่งที่น่าสนใจสำหรับความบันเทิงและการพักผ่อน แต่ทราบหรือไม่ว่าสวนสนุกเกิดขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ จุดเริ่มต้นของสวนสนุกในประเทศไทยเกิดขึ้นราว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ครั้งแรกเป็นสวนสนุกในยามค่ำคืน ตั้งอยู่บริเวณบ้านพักของพระยาสรรพการหิรัญกิจ ภายในมีงานรื่นเริง โรงละครขนาดใหญ่ สระน้ำ สนามหญ้ากรงเลี้ยงสัตว์ต่างๆ มีชื่อว่าบ้านหิมพานต์ หรือปาร์คสามเสน ปาร์คสามเสนในยุคนั้นเปิดกว้างให้เป็นสวนสนุกสำหรับบุคคลทั่วไป ไม่ใช่แค่ชนชั้นนำ แต่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ชีวิตสนุกสนานในยามค่ำคืนได้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย